ยอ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  ว้าว ว้าว ว้าย พี่สาวแค่ไหนกับเพลง เอาอุ้ย ประเทศไทย <laughs> เอาอุ้ย เอาอุ้ย ประเทศนะ พุ้นนะ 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 เป็นสิบแล้วจ้า เป็นสิบ ดีจ้า มาตึกสะดุ้งนำกันเด้อค่ะ ตึกสะดุ้งปลาน้ำแดงนะจ้า มื้อนี้ นี่น้ำมานะคะเนาะ น้ำห้วย ห้วยมุกมาเด้อจ้า ไปลุ้นไปชมนำกันเลยค่ะ จ้า สองตัวปลาสร้อยเอ้ย ปลานั่นนะคะ เป็นปลาเกล็ดแลบนะจ้า ปลาเกล็ดแลบ สองตัวจ้า ปลาเกล็ดแข็งนะคะเนาะ ตัวนี้ เอ้ย ปลาขาวหัวตู้ป่ะจ้ะ ขาวหัวตู้หนึ่งตัว แล้วก็ปลา จ้า <laughs> สองตัวงามๆ เลยจ้า ปลาสร้อยนะคะเนาะ เป็นปลาสร้อยนะจ้ะเด้อ ถูกอีกแล้วค่ะ ถูกอีกแล้ว ถูกอีกแล้ว หมานอีกแล้วจ้า หนึ่งตัว มีแต่แม่ไข่งามๆ เลยจ้า ปลาแม่ไข่นะคะ ปลาสร้อย ปลาสร้อยจ้า โอ้ย สองจ้า สอง สองตัวจ้า มันหมาน มันหมาน เป็นปลาสร้อยนะคะเนาะ จ้า ตัวใหญ่ๆ เลยจ้า หมานอีกแล้วจ้า หมานอีกแล้วจ้า หมานอีกแล้ว ตัวใหญ่ๆ เลยจ้า ปลาน้ำแดงนะจ้า นี่จ้า อันนี้ก็สิให้พ่อบ้านเอาเมือก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นมาส่งข้าวจ้า แม่น้องเกดไปถือข้าวมาเนาะ เพราะว่าปลาเขาสิไข่ออกหมดจ้า ก็สิตึกกันต่ออีกจ้า โอ้ย ออกไปก่อน ออกไปตัวหนึ่งจ้ะ ยังตัวหนึ่ง <laughs> ฝนก็มืดมาอีกแล้ว ฝนนะ หมานอีกจ้า หมานอีกแล้ว หนึ่งตัว จ้า ปลาสร้อยจ้า ปลาสร้อย โอ้ย ออกไปแล้ว นี่ยังเหลือตัวหนึ่ง โอ้ย หอมแท้ ยังตัวหนึ่งจ้า ถูกแล้วค่ะ ถูกอีกแล้ว แล้วจ้า โอ้ย ถูกอีกแล้วค่ะ ถูกอีกแล้ว มันหมาน มันหมาน ปลาสร้อยจ้า ปลาสร้อยแม่ไข่นะคะเนาะ ฝนตกแล้วเนาะค่ะเนาะ พักไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝนตกแล้วจ้า จ้า ก็ได้หมู่มาตึกแล้วเนาะค่ะเนาะ ทีแรกมีแต่แม่น้องเกดคนเดียวนะจ้า ได้หมู่มาสองสามแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อเช้านี่นั่นหมดห้วย มีแม่น้องเกดคนเดียวจ้า <laughs> เอาปลาตะเพียนมาเด้อลูก ตะเพียน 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 โอ้ย น้อยหลายลูก รอดอยู่บ่ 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 รุ่นรอดอันนี้นะ
เออ ปลาตะเพียนสองตัว
ป๊าด เฮาได้ตัวเดียว เฮาก็ได้สาม
นั่น นั่น นั่น
โอ้ย ยอจนสูง
ปลาตะเพียนหรือปลาหยัง
ปลาสร้อย
ระวังบ่ได้ถืกได้นะ
เอาเลยกัน เต้นเอาอีกแล้วบ่ อ้าว
นั่น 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 นั่น
มาแล้ว มาแล้วลูกแม่
เร็ว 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 เข้าเอา เข้าเอา
เฮ้ย เขาเปิดกล้องไว้อยู่เนาะเฮ้ย เขาเปิดกล้องไว้อยู่เฮ้ย เปิดกล้องไว้อยู่ นี่ไปใคร ยอ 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 ว้าว ว้าว ว้าย พี่สาวแค่ไหนกับเพลง อ้าว ประเทศไทย <laughs> อ้าว อ้าว ประเทศนะ ประเทศ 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 เป็น 10 แล้วจ้า เป็น 10 เลย <laughs> มันออกจากก้อนหิน ออกจากอันนั้นนี่น่ะ
ขนาดมันเต้นออกนั่นน่ะเด็ดเนาะ
โอ้ย หาทางอยู่เลย
ฮะ
เหลือหาทางอยู่บ่ บ่เหลือพอโต อุ้ย คักเลย
มันเป็นฝูงเลย
เออ
สะดุ้งขนาดสะดุ้งก็เป็นใจได้นี่
สะดุ้งน้อยๆ นี่เตี้ย
หัวกระดุ้งขาดได้นี่
เทื่อเดียวพอเลย เป็นโลเลย
ที่ยงกว้าง
อันแนวใส่ปลากับแยงก้านเขียดน้อย
มีกระสอบให้เพิ่นแน่ๆ นั่นน่ะ ถุงแยงเพิ่นน่ะ
ได้อยู่แล้วว่า
ไข่เลยเฮ้ย เน่ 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 มีแต่แม่ไข่เฮ้ย
เอาอยู่บ่กระสอบ
ให้เพิ่นโลด ให้เพิ่นเทใส่กระสอบไว้
มันแหย่กันหลาย ไข่มันแตกหมดนะ
เขาบ่ เทใส่กระสอบไว้โลด
ล่ม ล่ม ล่ม
หมู่หนึ่งเฮ้ย เต้นออกกำลังกาย
อุ้ยเนาะ นี่ป่ะ เพลง ย่างมาเอา หาสิหายังมัดใส่หนักๆ ไป เงินไป
ดี หนึ่ง สอง สาม
หนึ่ง สอง โอ้ย ไล่มาเนี่ยจ้ะ ใส่ไม้ให้มันหนักกันนะ
โอเค โอเค
เออ ก็มัด มันจะบ่แหย่กันโพด เอาแหมากวบเอาปลา ปลาคบปลาดุกเลย โอ้โห นี่
อยู่ไกลกับบัดนี้
<laughs> แยง แยงอยู่พุ่น ย่างไปย่างมาอยู่หั่นล่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเมือแล้วจ้ะ โอ้ย สวยสวยสวยจ้ะ นี่ก็คักอยู่ อยู่ในกระสอบ เบิ่งเบิ่ง ส่อง
เอาถ่ายเข้าไป เอาส่องเข้าไป
พุ่นน่ะ เพื่อนๆ พุ่นน่ะ งามๆ เลยจ้ะ เพิ่นตึกบ่ได้โดนนะจ้ะ นี่ประมาณ 2 ชั่วโมงหนึ่ง ได้ประมาณ 2 โลแบบ ตะเพียน ตะเพียนแม่ใหญ่ๆ อันนี้ก็ โอ้ย อันนี้ก็ปลาไปทางขึ้นมาใหญ่จ้ะเนี่ย โอ้ย ปลาแม่ไข่ งามงามงามจ้ะ งามงาม มันหมาน มันหมาน เพิ่นก็สิออกเมือก่อนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นขึ้นเมือก่อน มานำหลังเมือก่อน แม่น้องเกดมาแต่เช้ายังบ่เห็นเมืออยู่จ้ะ <laughs> ลุ้นกันอีกต่อไปจ้า ลุ้นกันอีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ำจักหน่อยเพื่อปลาขึ้น เบิ่งเพื่อปลาขึ้นยามแลง ก็มาสรุปคลิปการหาปลาของแม่น้องเกดมื้อนี้นะจ้า อันนี้ก็เป็นเที่ยวแรกเนาะค่ะเนาะ ให้พ่อบ้านเอามาไว้ก่อนนะจ้า เพราะว่าแม่น้องเกดตึกจนค่ำเนาะจ้า ก็ได้เต็มหม้อเลยจ้า นี่ก็ได้ มีได้ปลาตะเพียนสองตัวเนาะค่ะเนาะ อันนี้รอบสองนะจ้าเนาะ หลังจากพ่อบ้านเอามาเก็บแล้ว แม่น้องเกดก็ตึกต่อจ้า ก็ได้ปลาตะเพียนอีกตัวหนึ่งเลยจ้านี่ ตะเพียนแต่โตก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะค่ะเนาะ กำลังงามจ้า ส่วนมากจะเป็นปลาแม่ไข่นะจ้าเด้อ เป็นปลาสร้อยนะคะเนาะ ปลาสร้อยแม่ไข่จ้า นี่นะ งามๆ เลยจ้า ปลารอบสองมีแต่แม่ไข่งามๆ เลยจ้าเนี่ย อันนี้ตัวผู้เนาะ อันนี้ปลาตัวผู้จ้ะ นี่ตัวแม่จ้ะ ตัวแม่ไข่นี่ มีแต่แม่ไข่แล้วจ้ะเนี่ย ไข่เต็มท้องเลย พุ้นนะ โอ้ย พุ้นนะเพื่อนๆ ไข่เต็มท้องเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับแม่น้องเกรซมาตลอดเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องเกรซต้องขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจ้า สุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงนะคะเนาะ มีสุขภาพที่แข็งแรง <laughs> ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะจ้า สำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนจ้า พ้อกันคลิปหน้านะคะเนาะ สวัสดีจ้า